พฤติกรรมฉาวแม่ตั๊กป๋าเบียร์ครับนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นมหากาพย์เลยจริงๆนะซึ่งทางทนายเดชาบอกว่าเดี๋ยวทางแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เนี่ยติดต่อเข้ามอบตัวในวันสองวันนี้แหละครับพร้อมจะสู้คดีด้วยแต่มีประเด็นงอกขึ้นมาอีกครับว่าจริงๆอาจจะไม่ใช่แค่ทองเท่านั้นที่อาจจะปลอม
ค่ะ อ่า เห็นบอกว่าเพชรก็มี
มีเหยื่อครับมีผู้เสียหายเผยตัวเองมาบอกว่าซื้อเพชร
ค่ะ
กับแม่ตั๊กนี่แหละครับเพจดังแฉไม่หยุดเลยครับบอกว่าลูกค้าแจ้งมาหลังไมค์บอกว่าซวยกว่าซื้อทองก็คนซื้อเพชรนี่แหละ
โอ้ย อืม
ในไลฟ์เนี่ยบอกด้วยว่าเป็นเพชรน้ำร้อยตอนขายนะเป็นเพชรแท้เพชรน้ำร้อยแต่พอเอาไปขายไม่มีร้านไหนรับซื้อบอกว่าเนี่ยนี่ไม่ใช่เพชรน้ำร้อยแถมไม่ได้มาตรฐานอีกพอกลับไปขายที่ร้านแม่ตั๊กที่ซื้อมาปรากฏว่าทางร้านไม่รับซื้อคืนครับอ้างว่าเลิกขายแล้วลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยรีวิวอีกนะว่าเพชรของแม่ตั๊กเนี่ยซื้อไปราคาเป็นแสนทักไปขอคืนกับทางร้านได้รับคำตอบว่าถอนหุ้นแล้วให้เคลียร์กันเองคือเหมือนปฏิเสธอ่ะเหมือนไม่กับไม่รับซื้อคืนด้วยแล้วมีรีวิววงที่หนึ่งลูกค้าซื้อมา ห้าหมื่น บาท
ค่ะ
แม่ตั๊กเนี่ยอ้างว่าราคาวงเนี้ยหลักแสนแต่พอลูกค้าเอาไปให้ร้านเพชรร้านอื่นดูร้านอื่นบอกว่านี่มันขี้เพชรไม่มีราคาไม่ได้รับซื้อแต่อย่างใดก็คือเหมือนเพชรไม่มีคุณภาพอะคุณสจี
ค่ะ โอ้โหแทบเป็นลมนะคะเข่าทรุดเลยทีเดียวซื้อมาเนี่ยตั้งห้าหมื่นนะอ่ะทีนี้วงที่สองซื้อมาในราคาเนี่ยคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะขาดอีกหนึ่งบาทจะครบหมื่นนะ
ครับ
วงนี้เนี่ยเล็กสุดบอบบางมาก
อืม
เพชรหลุดสองครั้งแล้วด้วยก็เลยตัดสินใจไปขอแบบขายคืนได้ไหม
เออเออ
ปรากฏว่าทางร้านไม่รับซื้อคืน
โอ
เอามาดูวงที่สามหน่อยไหมอันนี้ขาดหนึ่งบาทจะสองหมื่น
้ นี่คนเดียวซื้อสี่วงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยวงที่สามเนี่ยนะครับประมาณสักสองหมื่นอ่ะตีกลมๆเลยเพชรเม็ดกลางเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับแล้วก็เหมือนประดับเพชรข้างๆลองใส่แล้วเธอรู้สึกว่าตัวเรือนเนี่ยบอบบางก็เลยขอขายคืนปรากฏว่าทางร้านไม่รับคืนครับมาถึงวงที่สี่นี่ดูภาพวงที่สี่ขวามือสุดนะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทวงนี้ยังอยู่กับลูกค้ามีใบประกันเรียบร้อยนะครับใบรับประกันแต่ไม่ขอคืนแล้วเพราะว่าขอคืนมาสามครั้งไม่ได้สักครั้งตัดปัญหาไม่คืนจะได้ไม่เจ็บฮะ
เออแต่ว่าเสียใจลึกๆนะ
มันปวดจริงๆ
เออนะ ขณะที่เช้าวันนี้คุณผู้ชมคะยังคงมีลูกค้าแห่กันนำทองมาคืนกันอย่างต่อเนื่องนะพร้อมของแถมสุดอลังการมากมายส่วนใหญ่ก็คือกำไลปี่เซียะยอดนิยมราคาเอื้อมถึงได้แต่คุณภาพจับต้องไม่ได้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยทางร้านแจ้งว่าจะขอรับคิวแค่สองร้อยคิวและขอแค่ลูกค้าคืนปี่เซียะเท่านั้นนะคะมีรายงานแบบนี้คุณผู้ชมคะเห็นบอกว่าตอนนี้คิวเต็มแล้วนะ
อ้าวเหรอฮะนี่สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เออ แต่ว่าคิวแรกคุณรู้ไหมมาเมื่อไหร่
ตีหนึ่งตีสองไหม
สี่ทุ่มของเมื่อคืน
โอ้
คุณคิดดูคิวแรกมาแต่สี่ทุ่ม
ครับ
ตอนนี้เนี่ยจะไปชะลอไว้ก่อนนะเอาไว้พรุ่งนี้ไหมพอตอนนี้คิวเต็มแล้วนะ
สองร้อยใช่ไหมสองร้อยคนเท่านั้นเมื่อวานนี้หยุดไปหนึ่งวันนะครับโอ้แล้วก็เรื่องของการไปค้นบ้านเนี่ยคุณผู้ชมคือร้านทองอยู่แถวหทัยราษฎร์แต่บ้านของแม่ตั๊กป๋าเบียร์วันนี้เองทัพนักข่าวก็ไปเกาะติดที่หน้าบ้านด้วยครับในซอยรามอินทราหกสิบสิบห้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
คนละจุดกันกับร้านทองนะครับนักข่าวก็ไปเกาะติดดูการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเพราะมีข่าวว่าตำรวจจะนำหมายศาลเข้ามาตรวจค้นเพื่อหาหลักฐานไปใช้ประกอบการดำเนินคดีสังเกตจากภายนอกเดี๋ยวต้องใช้คำว่าเงียบสงบ
ค่ะ
สยบทุกความเคลื่อนไหวไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับรถที่จอดอยู่ในบ้านเนี่ยมีอยู่หกคันด้วยกันซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวมาตั้งแต่เช้าแล้วบางสำนักสื่อบางสำนักไปเห็นทนายความปรากฏตัวอยู่หน้าบ้านแล้วบอกด้วยว่าพร้อมจะให้ตำรวจเข้าไปตรวจค้นหาพยานหลักฐานได้ครับ
อืม อ่ะทีนี้เราย้อนไปดูในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาไหมเพราะว่ามีข่าวลือสะพัดมากเลยนะบอกว่าแม่ตั๊กเนี่ยทยอยขนย้ายข้าวของรวมถึงรถหรูออกจากบ้านไปแล้วรถเนี่ยที่บ้านมีอยู่สิบสี่คัน
ครับ
ตอนนี้ชะเง้อดูน่าจะเหลืออยู่แค่สี่คันเท่านั้นนะเท่าที่เราเห็นมีไม่ต่ำกว่าหกคันอาจเป็นรถของคนอื่นหรือเปล่าอันนี้รอการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งขณะที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวของเรารายงานนะคะว่ามีตัวแทนจากสคบไปยื่นหนังสือเรียกตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายออนไลน์ซึ่งคราวนี้ระบุเลยนะคะว่าเป็นแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์จะให้เข้าพบเพื่อหาทางออกในการเยียวยากับผู้บริโภคหลังจากครั้งแรกทำหนังสือเรียกกรรมการบริษัทให้ไปเข้าพบแล้วแต่ว่าเกิดเหตุขัดข้องค่ะ
ท่านก็แจ้งเหตุขัดข้องไปนะครับตามที่ มีการแถลงข่าวโดยผู้อำนวยการศูนย์ไปก่อนหน้านี้นะครับและท่านรัฐมนตรีก็ได้รายงานท่านรัฐมนตรีทราบนะครับถึงเหตุขัดข้องซึ่งท่านก็กังวลว่าในมิติของการบังคับใช้กฎหมายก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการเขาในเรื่องการดูแลผู้บริโภคเนี่ยกระบวนการก็ว่ากันไปตามช่องทางที่ทางผู้ประกอบการเขาแจ้งความประสงค์ไว้ว่าเขาขอเคลียร์เรื่องการคืนเงินให้กับลูกค้าไป บางส่วน
อย่าคิดว่าสคบเป็นแค่เสือกระดาษทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
หนังสือเรียกถ้าเกิดไม่ไปตามนัดหมายเนี่ยมีโทษตามกฎหมายนะคุณสจีคุณผู้ชม
อืม
ฐานขัดหนังสือเรียกเจ้าพนักงานมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทโดยหนังสือฉบับนี้ที่มายื่นเนี่ยมีกำหนดให้เข้าพบเจ้าหน้าที่วันที่สี่ตุลาคมนี้ครับส่วนผลการตรวจตัวอย่างของกลางที่สุ่มตรวจไปเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าสัปดาห์นี้น่าจะทราบผลว่าไอ้ผลเป็นยังไงเพื่อนำไปใช้ประกอบสำนวนคดีได้
ค่ะ อ่า อันนี้ในส่วนสคบเนาะแต่ว่าในส่วนของบกปคบผู้ชมคะมีรายงานแบบนี้นะคะว่าวันนี้แหละ
ครับ
น่าจะมีการออกหมายจับแม่ตั๊ก
อืม อ๋อ
และป๋าเบียร์นะคะแต่ว่าต้องรอดูนะคะว่าจะออกหมายจับได้กี่โมงกี่ยามนะ
ครับ ครับ
นี่เป็นรายงานนะคะว่าน่าจะมีการออกหมายจับซึ่งเผลอๆพรุ่งนี้น่าจะเป็นคิวของตำรวจไซเบอร์อาจจะมีการออกหมายจับด้วยนะคะซึ่งเราก็ตรวจสอบไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่ในส่วนของบกปคบเนี่ยก็บอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
อ๋อ อืม
ก็ต้องรอดูนะคะต้องบอกว่าลุ้นระทึกเลยทีเดียวแต่หากว่าเหมือนที่คุณกายเล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยหากว่าแม่ตั๊กเนี่ยคือพอรู้แล้วแหละว่าตำรวจจะมีการออกหมายจับหากไปพบกับพนักงานสอบสวนเนี่ยคือไปก่อนที่จะออกหมายจับเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็กลับบ้านได้เลยไม่ต้องประกันตัวเพราะว่าหมายจับยังไม่ออกไง
ครับ อืม ครับ มาถึงขนาดนี้เนี่ยก็เชื่อว่าก็ต้องมีที่ปรึกษาทางกฎหมายและอย่างทนายเดชากิติวิทยานันท์เนี่ยไม่ได้รับเป็นทนายความให้กับแม่ตั๊กนะและเมื่อสักครู่ในสนามข่าวออนไลน์คุณเปรมสุดาก็คุยกับทนายเดชาด้วยเบื้องต้นเนี่ยก็มีความผิดเรื่องของฉ้อโกงพรบคอมแล้วก็มีพรบของสคบด้วยถ้าเกิดว่าชดใช้เยียวยาผู้เสียหายหมดเนี่ยก็ไม่ถึงขั้นติดคุก
อันนี้เป็นเทคนิค ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าชดใช้เยียวยาหมดนะ
แต่ว่าคุณผู้ชมอย่าลืมนะก็ยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนเขาบอกว่าเขาจะไม่ขอรับเงินชดเชยนะจะเดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนั่นก็หมายความว่าคดีนี้ต่างกรรมต่างวาระถามว่ามีผู้เสียหายเยอะเขาไม่ยอมความก็อาจจะติดคุกได้นะคะอันนี้ต้องรอดูกันต่อไปถือว่าเป็นมหากาพย์ที่ยาวเลยทีเดียวค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ